สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Cop ที วี นะครับ ผ่านกันไปแล้วสำหรับฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันที่กลับมาฟาดแข่งกันอีกครั้ง และดาร์บี้แมตช์แห่งกองทัพไทยครับที่เราเปิดบ้านบุญญจินดาสเตเดียมก็จบลงไปแล้ว ซึ่งบรรยากาศและผลการแข่งขันจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามได้ในช่วงของ Highlight Police นะครับ ส่วนในช่วงของ Meet the Police ครับวันนี้พิเศษสุดๆ เมื่อเราได้นัดสองฮีโร่จากกีฬาซีเกมครั้งที่ผ่านมา อย่างเจ้าจุ๊บพินโยและเจ้าบาสปกรณ์ครับมาพูดคุยกันกับทุกเรื่องราวของทั้งคู่ ในการพาทีมชาติไทยคว้าเหรียญทองในกีฬาซีเกมกลับมาได้ ซึ่งทั้งหมดจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราติดตามได้ในช่วงของ Meet the Police แต่ก่อนจะไปชมทั้งหมดของรายการครับ เดี๋ยวเราไปชมตัวอย่างของรายการนี้กันก่อนเลย
เวียดนามกับเราก็คือแบบ บทขยี้มันกันมาอยู่แล้วแบบ คือก็แพ้กันไม่ได้ครับ แบบว่า เวียดนามแบบก็คือพูดแต่ทำไม่ได้ครับ แต่ ไทยครับพูดพูดแล้วก็คือทำจริงอะครับทำได้จริงๆ
ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราเราเรายิงเรายิงแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแรงแล้วก็มันมันทิศทางบอลอะไปตรงประตูแต่แต่ผมก็ลุ้นอยู่ว่าเหมือนมันจะออกเหมือนมันจะออกนะเหมือนมันจะออกแต่แต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าบอลมันเลี้ยวเข้าประตูผมยังลองไปดูภาพช้านะครับเหมือนผมยังสะดุดไอ้สะดุดแบบยืนยืนอยู่เลยว่าเข้ายัง แล้วก็ดีใจดีใจดีใจที่สุดครับ
ยิงเข้าเสร็จก็ไปทำท่าดีใจที่ทำเสียงโห่ครับแบบแต่แฟนแฟนเวียดนามก็คือเงียบทั้งสแตนครับวันนั้นไม่ได้โห่อะไรครับก็คือ ครับเงียบหมดเลยครับ
ช่วง Highlight Police ครับ วันนี้เราจะพาไปชมไฮไลท์เกมยามาฮ่าลีกวันที่เพื่อนตำรวจทำศึกดับบี้แมตช์แห่งกองทัพไทยกับ Air Force Central เอฟ ซี ซึ่งผลการแข่งขันและบรรยากาศทั้งหมดจะเป็นอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันเลยครับ
มาชมเกมยามาฮ่าลีกวันครับ เกมที่เพื่อนตำรวจครับเปิด บุญญาจินดาพบกับทางด้าน Air Force Central เอฟ ซี ครับ เกมนี้เปิดตัวโค้ชแบนอย่างเป็นทางการครับ เกมแรกที่ประเดิมคุม เพื่อนตำรวจครับ ถือว่าเป็นศึกดาร์บี้แมตช์แห่งกองทัพไทยเลยครับ วันนี้จัดผู้เล่นชุดใหญ่ครับ โชชิโมจิ สุรชาติสารีพิมพ์ ธีรเทพวิโนไทย แล้วก็ธนาชนะบุตรกับดาวซันโวของยามาฮ่าลีกวันณตอนนี้ครับ เพื่อนตำรวจชุดสีแดงดำๆนะครับ ขณะที่ Air Force มาชุดเหลืองครับ จังหวะแรกครับสรัญยูเปิดเกมมาล้อเปิดกลับมามงย้อนมาลีซอแล้วยิงด้วยซ้ายครับธนายังติดเซฟแซมมวลปอคันนิงแฮมครับ ถือว่าเริ่มต้นได้หวือหวาครับเพื่อนตำรวจ จังหวะฟรีคิกครับนาทีที่สิบสาม ธนากับลีซอยืนอยู่ธนาวิ่งมายิงลูกนี้ปัดไม่ได้โอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับขึ้นนำแล้วครับช่วงต้นเกม โอ้ขึ้นนำก่อนอย่างรวดเร็วครับ แล้วก็เป็นซุปเปอร์แมนอีกแล้วครับธนาชนะบุตรครับยิงประตูที่สิบสองของฤดูกาลครับ โอ้ฟรีคิกลูกนี้นี่สุดยอดเลยครับธนา พยายามปัดแล้วครับแซมมวนแต่ปัดไม่อยู่จริงครับตัวนี้หลุดเข้าไปในประตูด้วยเลยครับเดี๋ยวรอดูภาพช้าครับ ดูครับปานลูกนี้สุดยอดเลยครับ เหมือนจะทันครับแต่แซมมวนต้องบอกว่าบอลแรงครับแล้วก็เร็วด้วยครับ หนึ่งศูนย์ ขึ้นนำก่อนแบบนี้ก็เล่นสบายขึ้นมาหน่อยครับเพื่อนตำรวจ ฮอตจริงๆครับช่วงปิด พักไปนี่มีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยครับแต่พอกลับมาก็ยังยิงได้เหมือนเดิมครับธนา ฟรีคิกครั้งครับอันนันอัดนันเปิดมาลูกนี้ธนา ไปกักกับดันโยครับแล้วจังหวะโหม่งนี้ก็ โดนไม่เต็มครับธนา สุรชาติโชว์พักอกมาให้สรัญยูสรัญยูแหวกสามครับสรัญยูไปคนเดียวสรัญยูไปอีกครั้งสรัญยูดองยิงลูกนี้ยังติดขาของสมวน มาเป็นชุดเลยครับสรัญยูอัดนันอีกครั้งหนึ่งโกรันโมงลูกนี้โอ้โห น่าจะได้ประตูจริงๆครับจังหวะโมงของโกรันซูบาร่า จังหวะโต้กลับมาบ้างครับ วีรยุทธ์ เปิดหากลับมาเปาโลบาโบซ่าลองยิงลูกนี้ปัดทิ้งไว้ได้ครับเฉลิมเกียรติ super save ของเฉลิมเกียรติสมบัติปันครับในครึ่งแรก แล้วก็จบครึ่งแรกครับด้วยสกอร์ หนึ่งศูนย์ ครับเพื่อนตำรวจขึ้นนำก่อนครับ ถือว่าบรรยากาศดีอีกครั้งครับที่บุญญาจินดาครับแฟนบอลก็มากันเยอะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่าคน ครึ่งหลังครับ ยังเป็นเพื่อนตำรวจบุกหนักครับ อัดนันให้แบบรีซอร์หักกลับมา ลงๆคนเดียวครับธนาธนาปั่นลูกนี้ยังไม่ผ่านตัวแซมมวลปอคันนิงแฮมครับ โตกลับกลับมาบ้างครับวีรยุทธ์จิตคุณทศเปิดหักกลับมา แต่คืนหลังเปาโลบาโบซ่ายิงลูกนี้โอ้โห super save อีกแล้วครับ เป็นรัตนัยส่องแสงจันทร์ครับสำรองที่ลงมาแทนเฉลิมเกียรติ แม่บินปัดไว้ได้อย่างสวยงามเลยครับ เตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับแล้วลองโหม่งลูกนี้โดนไม่เต็มครับเกือบไปแล้วครับเกมรับของเพื่อนตำรวจหลุดไปนิดเดียวครับ โชว์ โชว์ให้กับดันโยทำชิ่งขึ้นไปโชว์โชว์ข้างในมีสองคนโชว์เปิดกลับมาอัดนานลองยิงโอ้โหปัดไปได้ครับ มือซ้ายของทางด้านแซมมวนครับโอ้วันนี้ super save หลายครั้งเลยครับ โตกลับกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับรัตนัยวางยาว วีรยุทธ์เบียดกับปกเก้าปกเก้าอ้าววีรยุทธ์ล้มแล้วปกเก้าคนเดียวปกเก้าลากไปแล้วครับปกเก้าแล้วจะจิ้มผ่านไหมโดนไม่เต็มครับปกเก้า ยังไม่ได้ประตูปิดกล่องครับ แล้วสุดท้ายครับเพื่อนตำรวจก็เอาชนะไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับโอ้โหวันนี้ต้องบอกว่าโต้กลับกันมันเลยครับ เพื่อนตำรวจเอาชนะไปได้ครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับจากฟรีคิกของธนาชนะบุตรครับ แล้วตอนนี้นี่ทิ้งห่างอันดับสองเป็นสิบเอ็ดคะแนนแล้วนะครับ ถือว่า ขึ้นนำจากฝูงแบบสบายๆเลยครับเพื่อนตำรวจ เกมนัดต่อไปครับบุกไปเยือนภูเก็ต เอฟ ซี นะครับในวันอาทิตย์ ก็แฟนบอลท่านใดสะดวกก็ไปติดตามชมให้กำลังใจกันเยอะๆครับ ประเดิมเกมแรกของโค้ชแบนครับด้วยสามคะแนน
When I'm with you, I'm never down. The future is so bright for old friends until
เพื่อน เติมเต็มเรื่องดีๆให้กับชีวิต
we're gonna be the best friend, yes, for life.
เติมให้เต็มคำว่าเพื่อน เบียร์เป็นเหตุทะเลาะวิวาทและอาชญากรรมได้
รวมพลัง คว้าชัย สู่ไทยลีก รวมพลังคว้าชัยสู่ไทยลีก
กลับเข้าสู่ COP ที วีอีกครั้งครับในช่วงนี้กับช่วงของ Meet the Police อย่างที่ได้บอกไว้ว่าเรานัดพูดคุยกับสองนักเตะแห่งความภาคภูมิใจของ The Police กับเจ้าบาสปกรณ์เปรมพักและเจ้าจุ๊บพินโยอินพินิตที่พาทีมชาติไทยครับคว้าเหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุดที่ประเทศสิงคโปร์มาสำเร็จ ซึ่งพวกเขาทั้งคู่จะภูมิใจกับเหรียญทองนี้ขนาดไหนนะครับเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันเลย
สวัสดีครับผมพินโยพินิจครับจากเพื่อนตำรวจครับศูนย์หน้าครับผม
ความรู้สึกหลังจากที่ได้เหรียญทองซีเกมครั้งล่าสุดเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจครับเป็นเหมือนกับเหรียญแรกของเราด้วยแล้วก็เป็นรายการเอ่อเหมือนกับ อายุอายุแบบ ก็เต็มเต็มเต็มด้วยคือยี่สิบสามปีครับผม
พอใจผลงานตัวเองขนาดไหนครับกับการไปเล่นซีเกมล่าสุด
ก็พอใจครับก่อนหน้านี้ก็ก็เหมือนกับเราเรามีโอกาสติดเอ่อทั้งโอลิมปิกทั้งคิงคัพความมั่นใจเราก็กลับมาแล้วแต่แต่บางอย่างเราไม่ได้เล่นต่อเนื่องอะไรประมาณนี้เราก็ต้องขาดแมตช์ฟิตบ้างอะไรบ้างก็ต้องขาดแบบมันไม่ได้ถึงเต็มร้อยเท่าไหร่พอไปถึงระดับนั้นที่เราได้เล่น แต่ละแมตช์เราก็ยังไม่ค่อยทันเพื่อนเท่าไหร่เพราะว่าเราเราห่างเกมด้วยครับครับผม
Then, cause you don't understand
สวัสดีครับ ประกรณ์เปรมภาครับ ศูนย์หน้าเพื่อนตำรวจครับ
what you never want to say, but I've never had a doubt. It's like no matter what I do, I can't.
ความรู้สึกแรกเลยที่จะถามคือความรู้สึกหลังจากได้เหรียญทองซีเกมมาเป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกดีใจครับที่แบบได้เหรียญทองกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้งครับ ก็ครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สองของผมที่ได้เหรียญทองครับ ครั้งแรกก็ได้เหรียญทองที่เนปิดอว์ครับที่พม่าครับ
อืม โอกาสในการลงเล่นเมื่อเทียบกับครั้งที่แล้วครั้งนี้ครั้งไหนที่เรามีโอกาสส่วนร่วมกับทีมมากกว่ากัน
ก็โอกาสก็ไม่ต่างกันครับ ก็ครั้งที่แล้วก็แบบอาจจะเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกครับ แล้วก็พลาดโอกาสเจ็บในรอบรองแล้วก็รอบชิงครับ ที่เนปิดอว์ก็ไม่ได้ลงแมตช์ชิงอีกตามเคย ก็แล้วส่วนที่มาที่สิงคโปร์อย่างนี้ก็อาจจะได้รับโอกาสลงน้อยน้อยบ้าง แต่ก็ผลงานก็ไม่ได้ด้อยกว่าคนอื่น ก็มีโอกาสลงไปสัมผัสเกม ก็เป็นตัวจริงก็น่าจะสองเกมครับ แล้วก็สำรองเกมแรกประมาณ ยี่สิบ นาที ก็โอกาสก็พอสมควรนะครับ
พอใจผลงานตัวเองไหมกับซีเกมครั้งนี้
ก็ถามว่าพอใจไหมก็ในระดับหนึ่งครับ ในผลงานซีเกมครั้งนี้ก็แบบมีส่วนร่วมกับเกม อาจจะน้อยไปนิดนึง แต่ก็ผลงานก็ไม่ได้ด้อยไปกว่าคนอื่น
ครับ
นักฟุตบอลแต่ละคนย่อมต้องเจอเสียงวิพากษ์วิจารณ์ครับจะมีมากน้อยก็ตามแต่ผลงานของแต่ละคน ซึ่งทั้งคู่ครับก็เคยเจอเสียงวิจารณ์มาหลากหลายรูปแบบ พวกเขาทั้งคู่ครับจะรับกับเสียงติชมเหล่านี้อย่างไร เดี๋ยวเราไปฟังกันครับ
ก่อนไปซีเกมครั้งนี้กดดันไหมครับ
ก็กดกดกดดันเหมือนกันครับ ก่อนไปซีเกมครั้งนี้ก็แบบอีกอย่างหนึ่งเราเคยได้แชมป์ที่พม่ามาอย่างนี้ แล้วก็อีกอย่างไปที่สิงคโปร์ครั้งนี้ก็คือเป็นการป้องกันแชมป์อีกครั้งหนึ่งก็รู้สึกกดดันเหมือนกันครับ
คอมเมนต์ของแฟนบอลเรื่องนอกสนามช่วงปีโอลิมปิกที่คัดเลือกเราเป็นกัปตันทีมแต่คอมเมนต์ก็หนักเหมือนกันทำมันมีผลต่อเราในก่อนไปเล่นไหม
ก็ไม่มีอะไรครับ เพราะคอมเมนต์ที่ผ่านมาไม่เคยอ่านเลยครับสำหรับที่แฟนบอลเม้นต์มาครับ ก็คือถ้าเหมือนเราไปอ่านก็เหมือนบั่นทอนจิตใจตัวเองครับ
อืม
ก็ผมก็ตัดตัดเลยก็คือแบบไม่อ่านคอมเมนต์ดีกว่าครับ
อืม แต่แต่ก็รู้ใช่ไหมว่ามีมีคอมเมนต์อยู่
ก็ก็ก็รู้ตัวเองอะครับ แบบว่าคือผลงานตัวเองแบบเล่นไม่ได้ดั่งใจแฟนบอลหรือว่ากับผลงานที่เคยเคยผ่านๆมาว่าเล่นดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืมบาสคาดหวังไหมว่าไปซีเกมครั้งนี้เราจะต้องเป็นสิบเอ็ดตัวจริงตลอด
ก็ถามว่าคาดหวังไหมก็คือแบบลึกๆก็คาดหวังเหมือนกันครับ แบบว่าอยากทำผลงานให้ชาตินะครับ คือลง สิบเอ็ด ตัวแรก อยากเป็น สิบเอ็ด ตัวแรกเหมือนกัน แต่การไปครั้งนี้ก็คือ ยี่สิบ คนอย่างเงี้ยก็แบบเท่าเทียมกันหมดทุกคนนะครับ ไม่มีตัวจริงตัวสำรองครับ ก็คือใครลงไปเล่นก็เล่นได้เหมือนกันครับ
กดดันก็กดดันครับแต่แต่ทางทางทางสตาฟโค้ชทางพี่โก้ทางพี่โชคเขาก็เขาก็มีแบบฝึกคลายไอ้ให้ให้ผ่อนคลายไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องแบบขอให้คิดแค่ในสนามว่า
อือฮึ
จะเล่นยังไงให้ให้แบบเต็มที่กับตำแหน่งของตัวเองครับผม
นอกสนามครับจุ๊บคอมเมนต์แฟนบอล
ฮะ
ทราบคอมเมนต์แฟนบอลไหมที่ผ่านมาโดนกดดันพอสมควรเหมือนกัน
ก็ทราบครับทราบก็ก็ทางทางก็อย่างว่าทางสตาฟเขาเขาไม่ให้เขาเขาเขาก็อ่านได้แต่ก็ต้องไม่ไม่เก็บมาคิดก็อย่างที่เขาบอกบอกไว้อยู่แล้วคือหนึ่งศูนย์สามแต้มเข้ารอบ
อืม อืมก่อนไปครับจุ๊บจุ๊บคาดหวังไหมว่าเราจะเป็นตัวหลักของทีมเลย
ครับ ถามเอ่อไม่ได้คาดหวังครับถามว่าใครเล่นก็ได้ถามว่าเอ่อที่เรียกไปยี่สิบคนเนี่ยคือทุกคนคือตัวจริงหมดคือทุกคนคือแบบเอ่อ
อืม
top top ของประเทศไทยแล้วคือแบบ เก่งที่สุดแล้วครับคือคือใครใครเล่นก็ได้คือตำแหน่งไหนแบบ เอ่อมันเล่นเท่ากันอ่ะพี่มันความความสามารถมันเท่ากันหมดทุกคนครับ
ศึกแห่งศักดิ์ศรีที่ไม่มีใครยอมใครครับเพื่อวัดเป็นมหาอำนาจของอาเซียนระหว่างทีมชาติไทยและทีมชาติเวียดนามกลายเป็นเกมแห่งความทรงจำของเจ้าบาสประกรณ์เปรมพักครับกับชัยชนะสามประตูต่อหนึ่งกลายเป็นเกมแห่งความทรงจำของเจ้าตัวเมื่อทั้งสามประตูของทีมชาติไทยครับเขามีส่วนร่วมทุกประตู
สิ่งที่ทำให้เหมือนบาสปลดปล่อย กับทัวร์นาเมนต์ซีเกมครั้งล่าสุดคือเกมกับเวียดนาม บาสมีส่วนร่วมกับทั้งสามประตูในชัยชนะ สามหนึ่ง วันนั้นเล่าความรู้สึกวันนั้นให้ฟังหน่อยเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนแบบได้ปลดปล่อยตัวเองอะครับ ก็แบบ ในเกมเวียดนามวันนั้นก็แบบเหมือนตัวเองกลับมา top form อีกครั้งอะครับ แบบว่า ทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็เรียกจุดโทษอย่างเงี้ยครับทำให้ทีมแบบได้ผลสกอร์ที่ดีครับ กลับมาชนะเวียดนามอะไรเงี้ย แล้วก็ รู้สึกว่าตัวเองมีส่วนร่วมมากขึ้นในเกมเกมนี้ครับ
ก่อนเกม กับเวียดนามนี่ถือว่าเป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีกับเพื่อนๆภายในทีมมีการพูดคุยอะไรแบบเฮ้ยต้องชนะให้ได้มีมีแบบ
ก็มันแน่นอนอยู่แล้วครับ ก็เวียดนามกับเราก็คือแบบ บทขยี้มันกันมาอยู่แล้วแบบ
ฮะ
คือก็แพ้กันไม่ได้ครับ แบบว่า เวียดนามแบบก็คือพูดแต่ทำไม่ได้ครับ แต่ ไทยครับพูดพูดแล้วก็คือทำจริงอะครับทำได้จริงๆ
อ่า มันทำให้เราสะใจ
เหมือน สะสะใจมากครับแบบเหมือนเขาโม้มากกว่าครับเขาทำไม่ได้ครับ
ครับประตูที่หนึ่งที่บาสยิงได้ ถ้า คือเรียกเสียงโห่จากแฟนเวียดนาม
ก็ที่ที่ยิงได้ก็แบบ ก็คือตรงนั้นก็แบบเป็นที่ผมวิ่งไปดีใจก็คือเป็นแฟนเวียดนามล้วนๆเลย
อ่า
แล้วแบบ ก็แบบเหมือนเป็นศักดิ์ศรีอะครับก็ ก็ไปขอเสียงโห่จากแฟนเวียดนามหน่อยก็คือยิงเข้าเสร็จก็ไปทำท่าดีใจที่ทำเสียงโห่ครับแบบ
อ่า อ่าฮะ
แต่แฟนแฟนเวียดนามก็คือเงียบทั้งสแตนครับวันนั้น
ไม่ได้โห่
ไม่ได้โห่อะไรครับก็คือ
ก็เลยขอเสียงเขาหน่อย
ครับเงียบหมดเลยครับ
ขณะที่เจ้าจุ๊บพินโยอินพินิจครับแม้ในรอบแรกๆจะยิงประตูไม่ได้แต่เจ้าตัวยังมีส่วนร่วมกับทีมได้พอสมควรครับและในที่สุดครับสิ่งที่ตอบแทนความตั้งใจของเจ้าจุ๊บก็คือการได้โอกาสลงสนามในนัดชิงชนะเลิศ
ในรอบแรกเรายิงประตูไม่ได้ คิดไหมว่าทัวร์นาเมนต์นี้เราต้องยิงสักสักหนึ่งลูกอะไรเงี้ยให้ได้
ก็ตั้งเป้าครับตั้งเป้าไว้ว่าจะจะพยายามยิงให้ได้คือคือคือคุยกับทางบ้านทางครอบครัวก็บอกว่าเนี่ยยิงหน่อยยิงหน่อยเดี๋ยวยิงหน่อยอะไรประมาณเนี้ยผมก็ก็พยายามอยู่คือคือคือแบบมันก็ไม่ง่ายครับฟุตบอลคือเราเราเราไม่รู้จังหวะถ้าถ้าเราแบบไปเร่งจังหวะเกินไปทำให้ทีมเสียด้วยทำให้เราแบบการเล่นของเราแบบดาวน์ลงไม่มั่นใจอีกเราก็เราก็อย่างว่าเกมฟุตบอลมันมีจังหวะของมันนะครับถ้าถ้าถ้าทำได้ก็ทำครับผม
อืม คิดไหมว่าเราจะได้ลงเล่นในนัดชิงชนะเลิศ
ก็ถามว่าคิดมันก็พร้อมทุกแมตช์ดีกว่าพี่พร้อมทุกแมตช์
บรรยากาศนัดชิงชนะเลิศเป็นไงบ้างครับ
แบบขนลุกขนลุกเลยคือคือ คือแบบผมก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมาสัมผัสเกมแบบคนแบบห้าหมื่นห้าหมื่นกว่าคนแบบ
อืม อืม
กระหึ่มอะครับคือแบบคุยกันในสนามไม่รู้เรื่องหรอก
อ่า
คือคุยคุยสั่งอะไรไม่รู้เรื่องจริงๆคือเสียงดังมาก
ครับ
ครับ
สุดท้ายครับเราลงสำรองในนัดชิง แล้วยิงประตูที่สามได้
ฮะ
วินาทีที่ยิงเข้าไปรู้สึกไงบ้างครับ
อ่าอยากจะบอกว่าก็ก็ตกใจเหมือนกันเพราะว่าเราเราเรายิงเรายิงแบบไม่ค่อยไม่ค่อยแรงแล้วก็มันมันทิศทางบอลอะไปตรงประตูแต่แต่ผมก็ลุ้นอยู่ว่าเหมือนมันจะออกเหมือนมันจะออกนะเหมือนมันจะออกแต่
อืม อืม อ่า
แต่ไม่แต่ไม่รู้ว่าบอลมันเลี้ยวเข้าประตูผมยังลองไปดูภาพช้านะครับเหมือนผมยังสะดุดไอ้สะดุดแบบยืนยืนอยู่เลยว่าเข้ายัง
อ่า
แล้วก็ดีใจดีใจดีใจสุดครับ
ครับ อ่าฮะ ก่อนลงสนามไปที่พี่โชคบอกว่าจุ๊บลงนะ
ฮะ
คิดไหมว่าเราจะยิงได้
เหมือนกับนักกีฬาทุกคนมันจะมีความมั่นใจว่าวันนี้ต้องทำให้ได้ตั้งเป้าเลยถ้าทำไม่ได้ต้องไปทำอย่างนี้แบบเรามีหน้าที่แบบจบสกอร์ทำอย่างนี้ แต่วันนั้นผมแบบมีความมั่นใจว่า ยังไงก็ต้องยิงได้ถ้าลงไปยังไงก็ต้องยิงได้ใช่ครับ
อืม อืม ภูมิใจกับผลงานตัวเองกับซีเกมครั้งนี้ขนาดไหนครับ
ก็โอ้ยดีดีดีใจดีใจมากกว่าแล้วก็ก็ได้ประสบการณ์เยอะทั้ง
อืม
ทั้งเอ่อ ได้มาเยอะทั้งระเบียบวินัยจากทางสตาฟโค้ชที่เขามอบให้แล้วก็เราเราเราไม่ได้แข่งขันแค่ในประเทศแต่เราไปแข่งขันในอาเซียนอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็ในระระดับต่อไปก็คือเอเชียแล้วก็บอลอ่าบอลโลกต่อครับ
อืม อืม
ขณะที่เจ้าบาสแม้จะไม่ได้ลงสนามในนัดชิงชนะเลิศครับแต่ถือว่าเขาได้สร้างรอยแค้นให้กับเวียดนามอย่างเจ็บแสบที่สุดเช่นกัน
หลังจากนั้นครับ ยังไม่มีโอกาสได้ลงเล่นเสียดายไหมที่เราไม่ได้ลงเล่นนัดชิง
ก็ลึกๆก็เสียเสียดายครับแบบไม่มีส่วนร่วมที่ ในนัดชิงแบบอยากสัมผัสเกม
อืม
อยากลงไปเล่นมั่งอะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
แต่ก็ ไม่ไม่น้อยใจครับก็คือเราไปเป็นทีมเดียวกันก็ถ้าได้แชมป์ก็ได้เหมือนกันครับถ้าแพ้ก็แพ้เหมือนกัน มองงี้มากกว่า
นี่ก็เป็นความรู้สึกของทั้งคู่นะครับกับการลงสนามให้กับทีมชาติไทยในกีฬาซีเกมช่วงหน้าครับมาตามต่อกับอนาคตบนเส้นทางของทีมชาติไทยและเส้นทางของทั้งคู่ครับในสโมสรเพื่อนตำรวจช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่ครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการกับช่วง Meet the Police กับการพูดคุยกับ สอง นักเตะแห่งความภาคภูมิใจของสโมสรอย่างบาสปกรณ์และจุ๊บพินโย ซึ่งผลงานของเจ้าบาสครับในทัวร์นาเมนต์นี้คือลงสนามตัวจริง สอง นัด ตัวสำรอง หนึ่ง นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู จ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูได้อีก สอง ลูก รวมเวลาที่ลงสนามทั้งสิ้นคือ หนึ่งร้อยเก้าสิบหก นาที ขณะที่เจ้าจุ๊บครับลงสนามเป็นตัวจริง สอง นัด และตัวสำรอง สาม นัด ยิงได้ หนึ่ง ประตู จ่ายบอลให้เพื่อนทำประตูได้อีก หนึ่ง ลูกครับ ใบเหลือง หนึ่ง ใบ รวมเวลาที่ลงสนามทั้งสิ้นคือ สองร้อยยี่สิบห้า นาที ซึ่งถือว่าทั้งคู่ครับสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับจำนวนนัดและนาทีที่ได้โอกาสลงสนามครับ แน่นอนว่านักฟุตบอลทุกคนย่อมต้องมองไกลถึงทีมชาติชุดใหญ่ เพราะว่านี่คือเกียรติยศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในฐานะนักฟุตบอลที่เป็นคนไทย
แล้วกับชุดใหญ่ครับจุ๊บคาดหวังอะไรไว้ไหม
ชุดใหญ่นี่คือทีมชาติชุดใหญ่ก็
ทีมชาติชุดใหญ่
ก็คาดหวังครับคือนักเตะทุกคนคือก็อยากเล่นทีมชาติอยู่แล้วคือคืออยู่อยู่ที่ว่าทางพี่โก้หรือทางสตาฟโค้ชหรือทางทีมงานเขาถ้ามีโอกาสให้ผมเข้าไปแบบได้ฝึกซ้อมอีกครั้งก็ผมก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็อย่างว่าถ้าผมก็ต้องฝึกฝึกในสโมสรให้ให้ดีก่อนครับผมก็ก็ต้องต้องฝึกหนักกว่านี้แล้วก็ต้องเพิ่มเพิ่มแบบกล้ามเนื้ออะไรแบบให้ให้ให้แบบแข็งแรงกว่านี้ครับ
ทุกคนทีมชาติไทยกลับมาเป็นฮีโร่ของคนไทยทั้งชาติเรารับมือกับ
ครับ
อย่างนี้ยังไงการเป็นคนมีชื่อเสียงขึ้นมาอย่างรวดเร็วอย่างเงี้ยรับมือยังไงจุ๊บรับมือยังไงบ้าง
ปกติก็ปกติครับเรา ก็อย่างว่าคนเรามัน ถ้า เราเกิดมาไงมันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วเรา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 ไม่ได้อะไรเราต่อต่อให้ดังมันก็ มันก็แป๊บนึงมันก็หายไปแล้วถ้าเราถ้าถ้าถ้าเราถ้าสมมุติเราไป ไปหยิ่งไปอะไรประมาณเนี้ยใช่เราปกติดีกว่าก็เรามายังไงก็ไปอย่างนั้น
อืม ความมั่นใจเรามีมากขึ้นกว่าเดิมเยอะไหมฮะกลับมาจากซีเกมรอบนี้
ก็มั่นใจครับมั่นใจก็คืออยู่ที่ว่าเราได้เล่นต่อเนื่องอะไรไหมครับความมั่นใจมันก็จะกลับมาแต่ถ้าเราแบบไม่ค่อยได้
อืม
อ่าได้โชว์ศักยภาพเท่าไหร่มันก็มันก็ดาวน์ลงคือเราอายุยังน้อยด้วยคือรุ่นพี่ทั้งมีทั้งประสบการณ์มีทั้งแบบ
ครับ อืม
เก่าด้วยครับคือคือผมต้องต้องศึกษาแล้วก็ต้องต้องต้องแบบฝึกฝึกหนักหนักหนักอีกหลายเท่าเลยครับ
อืม อือฮึ ครับ
ทุกคนก็ที่เล่นบอลก็มองอยู่แล้วครับการ การทีมติดทีมชาติชุดใหญ่ก็คือเป็นความหวังสูงสุดของการเล่นบอลแล้วครับอยากจะติดทีมชาติชุดใหญ่ครับอยากทำผลงาน ให้ สูงขึ้นยิ่งๆขึ้นไปครับ
ประสบการณ์จากซีเกมครั้งล่าสุด เราได้อะไรกลับมาบ้าง
ก็ได้หลายอย่างครับก็คือแบบ ได้ ความรู้ใหม่ๆมา
อืม
ก็คือมา ปรับใช้ในทีม ก็คือทำให้ทีมอาจจะ ดีขึ้นในระดับหนึ่งได้ครับ ก็แบบถือว่าแบบก็โอเคครับ
ความมั่นใจเราเยอะขึ้นไหมฮะ
ก็แน่นอนครับก็ การได้แชมป์กลับมาแล้วก็ผลงานในซีเกมก็จะทำให้ผมมั่นใจขึ้นก็พอสมควรนะครับ มั่นใจพอสมควร
เรากลับมาครั้งนี้เหมือนฮีโร่ของคนทั้งชาติเรารับมือยังไงกับ การมีชื่อเสียงไปที่ไหนมีคนรู้จักเรารับมือยังไง
ก็ทำตัวตามปกติครับแบบที่เราเคยเป็นครับเหมือนตอนที่เรายังไม่ดังอะไรเงี้ยครับก็ทำตัวตามปกติก็คือใครมาขอลายเซ็นหรือขอรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเราก็ทำตัว
เหมือนเดิม
เหมือนเดิมที่เราเคยเป็นมาครับไม่หยิ่งครับถ้าถ้าเราไปหยิ่งหรืออีโก้ใส่เขาอย่างเงี้ยก็จะทำให้แบบชื่อเราหายไปเรื่อยๆหายไปเรื่อยๆครับเราทำตัวแบบเหมือนเดิมดีกว่าครับ
ครับ ครับ
จะทำให้คนจดจำมากขึ้นครับ
สโมสรฟุตบอลเพื่อนตำรวจครับได้ทำการเปลี่ยนแปลงอีกครั้งกับการแต่งตั้งโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานมาคุมทีมแทนที่การจากไปของโค้ชแท็กนี่คือการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญและอาจจะส่งผลต่อโอกาสในการลงเล่นของทั้งคู่ก็เป็นได้ครับด้วยรูปแบบสไตล์การเล่นที่มีลักษณะที่คล้ายๆกับทีมชาติไทยที่เจ้าตัวถนัด
คือยังยังไม่ค่อยได้คุยเลยครับแต่แต่ก็พอพอพอจะทราบแล้วคือก็คล้ายๆสไตล์พี่โก้ด้วย
อืม
พี่ก็ เพราะเพราะแกก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็เหมือนกับผมได้มา ฝึกเอ่อมามาเข้ามาซ้อมวันแรกผมก็เห็นการคล้ายๆคล้ายๆเลยคือก็
บอลในพื้น
ใช่ คล้ายๆพี่โก้เลยครับก็ก็ปรับตัวไม่ยากคือเราเราถนัดถนัดอยู่แล้วเรา
อืม อืม
ก็โอเคครับ
คิดว่าน่าจะเป็นผลดีกับเราด้วย
ใช่ครับ
จุ๊บครับเป้าหมายส่วนตัวของจุ๊บกับสโมสรในปีนี้เป้าหมายส่วนตัววางไว้ไงบ้าง
ก็สโมสรก็ อย่างว่าก็ต้องไป อ่าขึ้นขึ้นไทยพรีเมียร์ลีก
ครับ
ให้ได้ปีนี้แล้วก็ คือแล้วก็ตั้งเป้ากับตัวเองว่า จะทำประตูแล้วก็ทำให้ทีมชนะทุกๆนัด
อืม ครับ
ที่ได้ลงครับ
กลับมาเพื่อตำรวจในการเปลี่ยนแปลงโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานมาคุมทีมรู้สึกไงบ้างกับพี่แบน
ก็ที่ ก็หลังจากการกลับมาก็เข้ามาซ้อมกับทีมได้สองวันก็ยังไม่ได้คุยอะไรกับพี่แบนเลยครับแบบ ยังไม่ได้คุยอะไรกันมากเลยครับ ก็แต่ได้เห็นรูปแบบการซ้อมก็คล้ายๆพี่โก้เหมือนกันครับแต่รูปแบบก็ไม่ต่างอะไรกันมากก็น่าจะปรับตัวได้เร็วครับถ้าได้ซ้อมกับพี่แบนมากขึ้นอะไรเงี้ย
อืม มันน่าจะเป็นผลดีกับเราไหม ระบบแบบนี้
ก็น่าจะเป็นแน่นอนน่าจะเป็นผลดีอยู่แล้วก็คือสไตล์คล้ายพี่โก้ก็เราก็ไม่น่าจะปรับตัวอะไรมากครับ
อืม
น่าจะ ปรับตัวได้เร็วด้วย
เป้าหมายส่วนตัวของบาสกับสโมสรเพื่อนตำรวจในปีนี้คือ เป้าหมายส่วนตัว
เป้าหมายส่วนตัวก็อยากเล่นตัวจริงในทุกๆเกมครับอยาก ทำอะไรเพื่อสโมสรให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับว่าแบบ อยากทำผลงานให้สโมสรกลับขึ้นไปเล่นไทยลีกอีกครั้งครับ
และนี่คือความรู้สึกของสองนักเตะที่เป็นความภาคภูมิใจของสโมสรเพื่อนตำรวจครับที่เขาเป็นตัวแทนของทีมชาติไทยในการพาทีมป้องกันแชมป์กีฬาซีเกมคว้าเหรียญทองกลับมายังประเทศไทยอีกครั้ง อย่าลืมนะครับสุดสัปดาห์นี้เพื่อนตำรวจมีเกมสำคัญในการบุกไปเยือนภูเก็ต เอฟ ซี ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาแฟนบอลท่านใดสะดวกครับตามไปให้กำลังใจกันเยอะๆนะครับ วันนี้เวลาของรายการ COPTV หมดลงแล้วพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
Turn your back like you always do. Face away and pretend that I'm not, but I'll be here cause you're all that I got. I can't feel the way I did before. Don't turn your back on me. I won't be.